สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 ในการรายงานข่าวใหม่สดตรงทุกวัน ในคลิปนี้ก็จะมีภาพความน่ารักของบุคคลสำคัญ ที่คอยดูแลหนุ่มๆ เหล่าศิลปินจากยุ้งข้าว คนใกล้ชิดและคอยซัพพอร์ตทุกอย่าง คนคนนั้นก็คือแม่เดือนนะครับ ในความพิเศษ ในวันนี้นะครับ ใกล้เข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของน้องลีโอนะครับ เลยจัดของขวัญให้แม่เดือนก่อนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม จากการอัปเดตใน Facebook ของน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะครับ ได้ระบุใจความดังนี้ สวัสดีปีใหม่ก่อนเลย ขอบคุณทุกๆอย่างนะครับ ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ขอให้แม่เดือน เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ ตลอดปี 67 สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และนี่ก็คือภาพความน่ารักในการอัปเดตล่าสุดของน้องลีโอ เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ FC แฟนคลับของน้องลีโอ ต่างร่วมแสดงความยินดีกับแม่เดือนและน้องลีโอ ขอให้ FC แฟนคลับที่รักและชื่นชอบน้องลีโอ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมา มีความสุขต้อนรับปีใหม่กับทุกท่านนะครับ Happy New Year ปี 2024 กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ๆ ในช่องของเรา สวัสดีครับ